หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าการบล็อกหลังทำให้ปวดหลังระยะยาวเลยกลัวการบล็อกหลังวันนี้นะคะเราจะมาฟังประสบการณ์ตรงจากคุณแม่นะคะ
กลัวค่ะ กลัวการบล็อกหลัง แล้วก็กลัวเจ็บ กลัวไม่สุขสบาย คือผ่าตัดเสร็จนี่แบบโล่งใจ แล้วก็ได้ยินเสียงลูก แล้วก็น้ำตาที่แบบไหลพราก รู้เลยว่าการบล็อกหลังคือการที่เขาฉีดยาชาเฉพาะที่เข้าที่ด้านหลังเรา แล้วพอคุณหมอผ่าตัดเราก็จะไม่เจ็บ แล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เราจะเตรียมของแล้วก็ฟังคำแนะนำจากคุณหมอ เตรียมตัวให้พร้อมมากที่สุด แล้วก็อยากให้คุณแม่รู้ว่าอย่ากลัวการบล็อกหลังค่ะ เพราะว่ามันฟื้นตัวเร็วมากจริงๆค่ะ เพราะเชื่อว่าคุณหมอมีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดคลอด โรงพยาบาลมีชื่อเสียงเกี่ยวกับการผ่าตัดคลอดที่สำคัญใกล้บ้านค่ะ อยากเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ เตรียมตัวดีฟื้นตัวเร็วแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะแล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ